วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจแนวคิดที่เป็นเหมือนแกนกลางของประสบการณ์มนุษย์กันเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องขันธ์ 5 หรือพูดง่ายๆ ก็คือองค์ประกอบ 5 ส่วนที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าตัวเรา นี่คือการมองเข้าไปในกลไกของจิตใจเราเองแบบลึกๆ เลยครับ หลายคนน่าจะเคยรู้สึกกันนะครับ ไอ้ความรู้สึกไม่สบายใจ ความขุ่นมัว หรือความเครียดที่มันคอยกวนใจอยู่ลึกๆ ไม่ใช่เรื่องเจ็บปวดใหญ่โตอะไรนะครับ แต่เป็นเหมือนความรู้สึกอึดอัดที่มันแฝงอยู่ในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ นี่คือปัญหาที่เชื่อว่าเราทุกคนต่างก็เคยเจอ แล้ววันนี้เราจะมาสืบสวนกันครับว่ามันมาจากไหน ในส่วนแรกนี้เราจะมาเริ่มต้นการเดินทางเพื่อวินิจฉัยที่มาของความรู้สึกนี้กันครับ มาดูกันว่าปริศนาแห่งความไม่พอใจที่ซ่อนอยู่ในใจของเรานั้น มีหน้าตาเป็นอย่างไร ประเด็นตรงนี้น่าสนใจมากๆ เลยนะครับ คือเป็นการเปลี่ยนมุมมองไปเลย ต้นตอของความทุกข์หรือความไม่พอใจเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้น แต่อยู่ที่กระบวนการข้างในใจเราเองที่เรียกว่าอุปาทาน หรือการยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละครับ พูดง่ายๆก็คือ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา แต่อยู่ที่ว่าเราไปยึดประสบการณ์นั้นไว้อย่างไรต่างหาก คำถามนี้สำคัญมากครับ มันเป็นเหมือนสะพานที่จะพาเราไปสู่หัวใจของเรื่องเลย เพราะก่อนที่เราจะเข้าใจว่าเรายึดอะไร เราก็ต้องรู้ก่อนสิครับว่าไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าตัวเราเนี่ย มันประกอบขึ้นมาจากอะไรกันแน่ และเพื่อที่จะเข้าใจว่าเรายึดมั่นอยู่กับอะไร ในส่วนที่ 2 นี้เราจะมาลองแยกส่วนประกอบของสิ่งที่เราเรียกว่าตัวตนออกมาดูกันทีละส่วนเลยครับ ใช่แล้วครับ ประสบการณ์ทั้งหมดของเราเนี่ยทั้งทางร่างกายและจิตใจ สามารถแบ่งย่อยออกมาได้เป็น 5 ส่วนหรือ 5 กองหลักๆ ที่เรียกว่าขันธ์ 5 ครับ ขันธ์แรกเลยก็คือรูปครับ ส่วนที่เป็นกายภาพจับต้องได้ คิดง่ายๆว่ามันคือฮาร์ดแวร์ของประสบการณ์ทั้งหมดของเราเลย ตั้งแต่ร่างกายของเราไปจนถึงภาพที่ตาเห็น เสียงที่หูได้ยิน กลิ่นที่จมูกรับรู้ ทั้งหมดนี้คือรูปขันธ์ครับ พอมีรูปมากระทบปุ๊บ สิ่งที่ตามมาทันทีเลยก็คือ เวทนาครับ นี่คือความรู้สึกแบบดิบๆ เลยนะที่เกิดขึ้นทันทีจากการสัมผัสนั้น ไม่ว่าจะเป็นทางตา หู จมูก ลิ้น กาย หรือใจ ทุกอย่างจะถูกตีตราทันทีว่าเป็นสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ ย้ำนะคะว่านี่คือแค่ขั้นของการรับรู้ ไม่ใช่การตอบสนอง พอเกิดความรู้สึกแล้ว สัญญาก็จะเข้ามาทำงานต่อทันทีเลยครับ มันคือกระบวนการที่จิตของเราเนี่ยดึงข้อมูลจากความจำมาแปะป้ายให้กับสิ่งที่รับรู้ ว่าสิ่งนั้นคืออะไร มีลักษณะยังไง เช่น อ๋อ นี่คือเสียงระฆัง หรือนี่คือสีแดงนะ เป็นการให้ความหมายกับข้อมูลดิบที่เพิ่งเข้ามานั่นเอง และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลยครับ สังขารคือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น เป็นการปรุงแต่งทางจิตที่แสดงออกมาเป็นความชอบ หรือไม่ชอบ มันคือจุดที่เราเปลี่ยนจากแค่ผู้รับข้อมูล มาเป็นผู้กระทำทางจิต และเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างกรรมเลยครับ และสุดท้ายก็คือวิญญาณครับ หรือก็คือความรู้พื้นฐานเป็นตัวรู้ ที่ทำให้ประสบการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นได้ มันก็เป็นพื้นที่ว่างหรือเป็นเวทีให้ขันธ์อื่น ๆทำงานนั่นแหละครับ ถ้าไม่มีวิญญาณก็ไม่มีการเห็น การได้ยิน หรือการรับรู้ใด ๆ เกิดขึ้นเลย เอาล่ะครับ เมื่อเรารู้จักองค์ประกอบทั้ง 5 ส่วนแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า มันทำงานประสานกันเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่อย่างรวดเร็วในทุกๆ ขณะจิตของเราได้ยังไง สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อมีเสียงระฆังดังขึ้น นั่นคือรูป หูเรากระทบเสียง เกิดการได้ยิน นั่นคือวิญญาณ และเรารู้สึกว่า เออ เสียงนี้เพราะจัง นี่คือเวทนา จิตก็จำได้หมายรู้ว่า อ๋อ นี่เสียงระฆัง นี่คือสัญญา และทันทีทันใดนั้นเอง ก็เกิดปฏิกิริยาขึ้นมาว่า ชอบเสียงนี้จังเลย และนี่คือสังขาร เห็นไหมครับว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากจนเราแทบไม่รู้ตัวเลย ทีนี้เมื่อเราเห็นภาพรวมของปฏิกิริยาลูกโซ่นี้แล้ว เราจะมาซูมเข้าไปดูให้ชัดๆเลยครับว่า ความทุกข์นั้นแท้จริงแล้ว มันถือกำเนิดขึ้นมาณจุดไหนในกระบวนการนี้กันแน่ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ความรู้สึกสุขหรือทุกข์ หรือเวทนาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ แต่ปัญหาจริง ๆ มันเริ่มต้นที่สังขาร คือปฏิกิริยาที่เราตอบสนองต่อความรู้สึกนั้น ด้วยความชอบหรือไม่ชอบนี่เอง การปรุงแต่งนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของวงจรแห่งความอยากและความทุกข์ พุทธบทบทนี้สรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้สมบูรณ์แบบมากครับ มันชี้ให้เห็นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวขันธ์ห้าเอง ซึ่งเป็นแค่ส่วนประกอบของชีวิต แต่ปัญหาอยู่ที่อุปาทาน หรือการที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าเหล่านั้น ว่ามันเป็นตัวเราเป็นของเรา หลังจากที่เราวินิจฉัยปัญหาและระบุสาเหตุได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการหาทางแก้ไขครับ ซึ่งก็คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่เรามีต่อกระบวนการนี้ทั้งหมด สไลด์นี้แสดงให้เห็นทางเลือกสองทางอย่างชัดเจนมากครับ เมื่อเกิดเวทนาขึ้นมา ทางหนึ่งคือการปล่อยให้เกิดปฏิกิริยาอัตโนมัติ คือการชอบหรือไม่ชอบ ซึ่งก็จะนำไปสู่วงจรของความทุกข์ แต่อีกทางหนึ่งคือการใช้สติเข้ามาสังเกต และใช้ปัญญาทำความเข้าใจ ซึ่งจะสามารถตัดวงจรนี้ลงได้ครับ แล้วเราจะเปลี่ยนจากปฏิกิริยาเป็นการตอบสนองอย่างมีปัญญาได้ยังไง เครื่องมือสำคัญก็คือ สติครับ ที่ช่วยให้เราเท่าทันกระบวนการที่กำลังเกิดขึ้น และปัญญาที่ช่วยให้เราเห็นความจริงว่า ขันธ์ห้าทั้งหมดนั้น มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเลย มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ เราจะมาสรุปกันว่าความเข้าใจเรื่องขันธ์ห้านี้ไม่ใช่แค่ปรัชญาที่ซับซ้อนนะครับ แต่เป็นเหมือนแผนที่ของจิตใจที่นำไปปฏิบัติได้จริง และมีพลังอย่างยิ่งเลย นี่คือข้อคิดสำคัญที่อยากให้ได้กลับไปเลยครับ เป้าหมายไม่ใช่การกำจัดรูป เวทนา สัญญา สังขาร หรือวิญญาณนะ แต่คือการหยุดเข้าไปยึดมั่นว่าสิ่งเหล่านี้คือตัวเราหรือของเราต่างหาก ประโยชน์สูงสุดของการทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็คือ การได้มาซึ่งอิสรภาพทางใจครับ เมื่อเราเข้าใจแผนที่นี้ เราจะสามารถนำทางชีวิต และประสบการณ์ต่างๆ ได้อย่างเท่าทันและเป็นอิสระ แทนที่จะถูกปฏิกิริยาอัตโนมัติควบคุมไปอย่างไร้ทิศทางเหมือนที่เคยเป็นมา คำถามสุดท้ายนี้ อยากจะชวนให้ลองนำความเข้าใจนี้กลับไปพิจารณาตัวเองดูครับว่า ในขณะนี้จิตใจของเรากำลังทำงานผ่านขันธ์ไหนอยู่ มีการยึดมั่นถือมั่นเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า การมองเห็นกระบวนการนี้แหละครับ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดสู่อิสรภาพ